สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ Tanyong จะมารีวิวขายรถนะคะ ขายรถเป็นรถค่ะอ่าเป็น Volkswagen นะคะ Caravelle ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่องดีเซลคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เป็น วี ไอ พี ทั้งเดิมนะคะ ทั้งคันไม่ใช่ทั้งคันโรงงานมาจากโรงงานแท้นะคะ ประตูไฟฟ้าสไลด์นะคะ ประตูไฟฟ้าสไลด์ซ้ายขวานะคะ ด้วยรีโมท สามารถเราสามารถยืนอยู่ข้างนอกแล้วก็กดรีโมทนะคะ มันก็เปิดปิดได้นะคะ ทั้งสามด้าน ด้านท้ายก็เปิดได้นะคะ ก็คืออันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของตัว Volkswagen คันนี้นะคะ อ่า ตัวนี้เป็นเบาะนวดไฟฟ้านะคะ เบาะนวดไฟฟ้านะคะ โซฟา เป็นเบาะนวดไฟฟ้าโซฟานะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ก็คือมีความพร้อมในด้าน วี ไอ พี ครบนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง วี ไอ พี โรงงานด้วย <laughs> เครื่องเล่นชุดใหญ่นะคะ ทีวี สิบเก้า นิ้วนะคะ เก็บด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ก็คือ เอ่อกระจกปิดกั้นห้องโดยสารกับห้องคนขับรถได้นะคะ สบายๆนะคะ คือกดขึ้นกดลงได้นะคะ อันนี้คือระบบแอร์ออโต้นะคะ หลังคาสลูปนะคะ หลังคาสลูปประวัติดีที่สุดนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะ นี่นี่สเปครถนะคะ นี่สเปครถแต่ยกให้ไว้เลยค่ะ นี่เนี่ยสเปครถนะคะ คันนี้ก็สีขาวสีสวยหน้าเดิมคันเดิมเป๊ะนะคะ พร้อมซื้อพร้อมใช้พร้อมขายในราคาเบาๆอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์น้อยๆอยู่ที่ ประมาณแสนสี่กว่ากิโลเมตรนะคะ แสนสี่แสนสี่หมื่นนะคะ ประมาณการนะคะ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดีๆ ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ก็ อันนี้คือมีไฟแนนซ์รองรับที่เต็นท์นะคะ guideline ก็มีทั่วๆไปนะคะ เกียรตินาคินธนชาติโอริโฮนะคะ ของกรุงศรีนะคะ ประมาณการนะคะ ท่านใดที่จะสนใจจับจองเป็นเจ้าของก็เตรียมเอกสารมานะคะ แต่อยู่ไว้เอกสารไว้ท้ายคลิปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตามเนื้อหาอาชีพต่างๆเลยนะคะ ไงก็ฝากไว้ด้วยสักคันนะคะ เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ เป็นกึ่งเอ่อกึ่งรถตู้กึ่งรถ แวนนะคะ เป็นเอ่อคล้ายๆรถเอ่อคล้ายๆ อันนี้หลังคาสลูปคล้ายๆรถพวกเอ่อเวนจูรี่หรือ <laughs> หรือหรือ คือเอาผาดประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น Volkswagen นะคะ Caravelle Volkswagen Caravelle เครื่องดีเซล สองพัน นะคะ อีกเกียร์โต้นะคะ อันนี้เบาะด้านหลังสไลด์ได้ เดินหน้าได้ เดินถอยหลังได้นะคะ คือความพร้อมตัวนี้รถพร้อมมากนะคะ ตัวนี้พร้อมมากนะคะ เครื่องก็ ดูแลง่ายนะคะ ไม่จุกจิกนะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ คันนี้รถจอดอยู่ที่กรุงเทพมหานครโซนบางแคนะคะยังไงก็ Tanyong ดูแลนะคะคันนี้นี่เบอร์ Tanyong ไว้ให้ไว้นะคะนี่นี่คือศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้านะคะนี่คือเบอร์ Tanyong นะคะขายรถ นี่ค่ะเบอร์ Tanyong นะคะ ในทักทายไลน์ add มาก็กดคลิกไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้เนื้อหาเอกสารนะคะพนักงานบริษัทนะคะอันนี้เอกสารตามนี้ไม่ยุ่งยากนี่คือผู้ผู้รับเหมานะคะ ผู้รับเหมาอันนี้ก็คือเจ้าของกิจการอันนี้เจ้าของกิจการนะคะ เอ่ออันนี้คือไลน์ของ Tanyong นะคะอันนี้ก็ส่งไลน์ add มาได้เลยนะคะคุยเนื้อหา อันนี้ Facebook ของ Tanyong นะคะยังไงก็ เอ่อเข้าไปเป็นเพื่อนได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดูผลงาน Tanyong ได้นะคะไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อ่านี่คือเอกสารเพิ่มเติมให้ท้ายคลิปนะคะเต็นท์เปิดทุกวันตั้งแต่เวลาสามโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะติดต่อ Tanyong ได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้านะคะ อันนี้ก็คือ Tanyong standby ที่เต็นท์ตลอดเวลาไงก็ฝากไว้ด้วยสักคันเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ